คุณลูกค้าจากคันนี้ลำดับที่ สาม ค่ะลำดับที่ สาม กันต่อเลยนะคุณลูกค้าสำหรับคันนี้ลำดับที่ สาม ค่ะลำดับที่ สามคันนี้นะคะคุณลูกค้า isuzu d-max d-max สเปคค่ะพาเลเดอร์รถปีหนึ่งศูนย์จะปีหนึ่งศูนย์ค่ะคุณลูกค้าจ๋าเกียร์ธรรมดานะ สองพันห้าร้อยซีซีสำหรับคันนี้รายละเอียดตามรายการแจ้งมีค่าขนย้ายมีค่าใช้จ่ายนะ ราคาเริ่มต้นนะคะคุณลูกค้าค่ะราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งแสนบาทค่ะ หนึ่งท่านนะหนึ่งท่านลูกค้าหน้าร้านได้มากกว่านี้ค่ะราคากันต่อได้เลยแสนสองพันราคาเป็นราคาสองพันสี่พันราคาไลฟ์สต่อหกพันแปดพันราคาหน้าร้านค่ะแสนแปดพันราคาให้ร้านนะหนึ่งหมื่นราคาออนไลน์ค่ะสองพันสี่พันราคาหน้าร้านค่ะแสนหนึ่งหมื่นสี่พันราคาให้ร้านค่ะแสนหนึ่งหมื่นสี่พันหกพันแปดพันราคาหน้าร้านราคาหนึ่งหนึ่งแปดหน้าร้านอะไรจ้าซื้อต่อกดใหม่สองหมื่นออนไลน์ค่ะสองพันราคาออนไลน์ซื้อต่อกดใหม่ราคาได้เลยสี่พันราคาออนไลน์แล้วค่ะแสนสองหมื่นสี่พันหกพันราคาไปต่อคู่แข่งราคากันต่อได้เลยแสนสองหมื่นแปดพันราคาตอนนี้ค่ะแสนสามหมื่นออนไลน์นะแสนสามหมื่นราคาออนไลน์ซื้อต่อกดใหม่ราคาอีกทีค่ะซื้อได้ตามได้ราคามาได้เลยค่ะหนึ่งแสนสามหมื่นสองพันราคาตอนนี้ค่ะแสนสามหมื่นสองพันราคาออนไลน์ซื้อต่อกดใหม่ราคาอีกทีนะคะแสนสามหมื่นสี่พันราคาสู้ค่ะแสนสามหมื่นสี่พันราคาออนไลน์ซื้อต่อยกใหม่กดใหม่อีกทีค่ะแสนสามหมื่นสี่พันราคาออนไลน์ค่ะแสนสามหมื่นสี่พันแสนสามหมื่นสี่พันแสนสามหมื่นสี่พันหกพันราคาไปต่อแข่งขันราคากันต่อได้เลยซื้อต่อกดใหม่ราคาอีกทีได้มากกว่านี้แข่งขันราคากันต่อได้นะคะหนึ่งสามแปดราคาตอนนี้แข่งขันราคาสู้ราคากันใหม่ได้เลยนะคะสี่หมื่นราคาหน้าร้านราคาสองพันไม่ค่าออนไลน์ซื้อต่อยกใหม่กดใหม่อีกทีค่ะหนึ่งแสนสี่หมื่นสองพันราคาออนไลน์แล้วค่ะซื้อต่อยกใหม่ให้คนส่งได้เลยค่ะแสนสี่หมื่นสองพันราคาตอนนี้ค่ะแสนสี่หมื่นสองพันซื้อต่อกดใหม่ราคาอีกทีค่ะแสนสี่หมื่นสองพันแสนสี่หมื่นสองพันแสนสี่หมื่นสองพันนับหนึ่ง
เปลี่ยน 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 นับหนึ่ง
แสนสี่หมื่นสองพันนับสองหนึ่งแสนสี่หมื่นสองพันบาทราคานี้ที่ออนไลน์ซื้อต่อกดใหม่ราคาได้เลยนะคะหนึ่งแสนสี่หมื่นสองพันบาทราคานี้ที่ออนไลน์สี่พันราคาสู้ค่ะแสนสี่หมื่นสี่พันราคาออนไลน์ซื้อต่อกดใหม่ราคาได้เลยค่ะแสนสี่หมื่นสี่พันแสนสี่หมื่นสี่พันแสนสี่หมื่นสี่พันนับหนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พันนับสองหนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พันหกพันราคาไปต่อแข่งขันราคากันต่อได้เลยนะคะซื้อต่อกดใหม่ราคาอีกทีค่ะแสนสี่หมื่นหกพันราคาตอนนี้ค่ะแสนสี่หมื่นหกพันแสนสี่หมื่นหกพันนับหนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพันราคาไปต่อแข่งขันราคากันต่อได้เลยแสนห้าหมื่นราคาตอนนี้ซื้อต่อกดใหม่ราคาได้เลยค่ะแสนห้าหมื่นราคาออนไลน์ค่ะแสนห้าหมื่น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 นับหนึ่งแสนห้าหมื่นนับสองหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทราคานี้ที่ออนไลน์ซื้อต่อกดใหม่แข่งขันราคากันต่อได้เลยนะคะหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทราคานี้ให้ออนไลน์ค่ะสามศูนย์ศูนย์สี่หนึ่งหนึ่งแสนห้าหมื่นบาท
นับสอง ออนไล น์ นับหนึ่ง ออนไลน์ ออนไลน์ค่ะ นับหนึ่ง นับสอง
นับ สามหายค่ะ
ตกลงขายที่ราคา หนึ่งแสนห้าหมื่นบาท ลูกค้าออนไลน์ได้ไปที่หมายเลข สามศูนย์ศูนย์สี่หนึ่ง ค่ะ สามศูนย์ศูนย์สี่หนึ่ง จบไปที่ลูกค้าออนไลน์ หนึ่งแสนห้าหมื่นบาท ขอบพระคุณลูกค้าออนไลน์ด้วยนะคะ